สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
เทพยุทธพลิกโลก ตอนที่ 12 หาตอนที่ 14 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย Let's go ตอนที่ 12 การที่เขาฆ่าสัตว์อสูรระดับ 7 ได้ง่ายๆแบบนี้ อย่างน้อยๆเขาก็ต้องอยู่ระดับ 8 แล้ว เป็นไปได้ยังไงกัน ในเวลาสั้นๆแบบนี้เนี่ยนะ เราจะให้มันเข้ามาประชิดตัวไม่ได้ สำหรับสันที่ต้องมาถูกเด็กอายุ 16 ไล่ต้อนแบบนี้ มันน่าขายหน้าซะจริง ไอ้หนู ถึงแกจะทำให้สันตกใจได้ แต่แกก็เอาชนะสันไม่ได้หรอก จะปล่อยให้ไอเด็กนี่มีชีวิตต่อไปไม่ได้ แกป้องกันมันไม่ได้หรอก อย่า อะไรนะ มันหายตัวไปไหน มันคือทักษะอะไรกัน ก้าวสายฟ้า ไม่เลว ก้าวสายฟ้า เออ ถึงจะสู้ไหวอยู่ แต่ในอนาคตขอเลี่ยงปะทะแบบนี้ดีกว่า เราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อน ดาบของเราหักไปแล้ว คงต้องใช้ของลั่วเทียนเสินไปชั่วคราวก่อน ทักษะดาบเงา5ดาว นี่คงเป็นหนึ่งในทักษะดาบของวิชาดาบเงา ส่วนนี่คือยาหุ่นเสื้อวิญญาณ ที่ใช้ควบคุมสัตว์อสูรงั้นเหรอ คงต้องฝากให้สัตว์อสูรจัดการทำลายหลักฐานที่นี่ ตอนนี้เรากลับไปที่ค่ายตระกูลลั่วไม่ได้ ด้วยความตายของลั่วเทียนเสิน ลั่วเทียนสิงจะกล่าวหาเราได้ และสภาพของเราในตอนนี้ ถ้าต้องสู้ก็คงจะไม่ไหวเหมือนกัน แล้วภาพก็ถูกตัดมา ยังไม่มีข่าวคราวของเทียนเสินเลยงั้นเหรอ ครับ นายท่าน กลุ่มของลั่วเทียนติงนั้นกลับมาถึงค่ายเมื่อ6วันที่แล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววของท่านลั่วเทียนเสินเลยครับ แล้วกลุ่ม3ล่ะ พวกเขากลับมาหรือยัง พวกเขากลับมาถึงค่ายเมื่อ2วันที่แล้วแล้วครับ แต่ว่าลั่วยี่นั้นไม่ได้กลับมาด้วย ถ้างั้นลั่วยี่คงไม่รอดสินะ นายกลับไปได้แล้วละ ตอนนี้หากได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับเทียนเสินก็มารายงานฉันโดยทันที ครับ ฉันก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าทำสำเร็จให้รีบกลับมาโดยเร็ว แล้วเขาหายหัวไปอยู่ที่ไหนกัน หรือว่าลั่วยี่จะสามารถสู้กับเทียนเสินได้งั้นเหรอ ตอนที่13 ครึ่งปีต่อมาสำเร็จขั้นที่9แล้ว เยี่ยมไปเลย ในตอนนี้เราสามารถใส่ย่างก้าวสายฟ้า6รอบติดกันได้แล้ว ได้เวลาออกไปข้างนอกเพื่อฝึกควบคุมพลังซี่ และเมื่อฝึกเสร็จทุกอย่างก็จะเตรียมพร้อม ถ้างั้นคืนนี้เราใช้ยาเสือมังกรเลยดีกว่า ในเวลาต่อมา การล่าที่ล้มเหลวเมื่อครึ่งปีที่แล้ว วันนี้ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ดาบเงาบินห้าธาตุถึงแม้ว่ามันจะยังห่างไกลจากพลังของดาบน้ำแข็งของเรา แต่ว่าพลังของมีดเงานั้นเป็นระดับกลาง ดังนั้นคงต้องฝึกกันไปอีกสักพัก ทันใดนั้นก็ได้มีคนร้องตะโกนขึ้น เออ ฮะ เสียงคนงั้นเหรอ หือ ตระกูลลั่วถูกล้อมโดยตระกูลสง ทั้งตระกูลลั่วและก็ตระกูลสงนั้น ไม่ได้ญาติดีกันมาเป็นเวลานานแล้ว เหมือนว่าจะถึงจุดปะทุแล้วสินะ พวกเราก็ส่งสัตว์อสูรตั๊กแตนนั่นไปแล้วไม่ใช่หรือไง ทำไมต้องทำร้ายคนของพวกเราด้วย พวกเราต้องการตั๊กแตนก็จริง แต่สิ่งที่พวกเราต้องการจริงๆก็คือ หัวของคนจากตระกูลลั่วอย่างพวกแกยังไงล่ะ ไอ้พวกตระกูลทรงเฮงซวย กล้าดียังไง ถึงมาบอกว่าตัวเองนั้นต้องการหัวของพวกเรา คิดว่าพวกแกเจ๋งมากนักงั้นเหรอ ถึงแม้ว่าแกจะมีความสามารถ แกจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ในตอนแรกตระกูลลั่วนั้นไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเราแล้ว แต่หัวหน้าทีม 11 นั้นได้ให้ยารักษาพี่ปิงหยุน เราก็ควรที่จะตอบแทนเขาสักหน่อย เราแค่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตนให้คนอื่นรู้ก็พอ กะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มะไม่รู้ เขา นะนี่มันคืออะไรน่ะ เดี๋ยวสากร มีอะไร ต้องขอโทษที่รบกวนท่านด้วย พวกเรารู้ว่าท่านนั้นไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนเลย รีบอยากออกไป แต่อย่างน้อยก็ขอให้พวกข้านั้นได้ขอบคุณท่านด้วยเถอะ นั่นอย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ขั้นที่8ขึ้นไปแล้วนะ แต่ทำไมเขาถึงต้องช่วยเราด้วยล่ะ หรือว่าจะเป็นผู้อาวุโสในตระกูลกัน ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เขาก็ไม่ต้องปิดบังตัวตนหรอก ในเวลาต่อมา ยาเสือมังกรเป็นยาระดับหนึ่งที่สามารถยกระดับได้หนึ่งระดับหลังจากที่กินเข้าไป อย่างที่เราวางแผนไว้ เราจะรอจนถึงขั้นที่9ระดับปลายก่อนแล้วค่อยกิน แต่เวลามันเริ่มจะหมดลงเรื่อยๆแล้ว ในอีก2เดือนเราต้องหยุดการฝึกและกลับไปที่ตระกูลลั่วแล้ว ยาเสือมังกรนี่หวังว่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะ ตอนที่14อะ อยู่ๆตั้นเทียนก็รู้สึกเจ็บขึ้นมา ขั้นที่9ระดับกลางงั้นเหรอ ระยะเวลาที่ต้องใช้ในการดูดซับพลังจากยาเสือมังกรและยกระดับคือครึ่งปี แต่เป็นไปได้ไง หลังจากที่เรากินเข้าไป เราก็ดูดซับมันได้หมดและยกระดับเป็นระดับขั้นที่9ระดับกลางแล้วงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเราจะสามารถไปอีกระดับได้ในอีกไม่นาน ตอนนี้เรามุ่งเรื่องซ่อมตั้นเทียนก่อนดีกว่า ไม่กี่วันต่อมา อีกเดือนเดียวเราก็จะต้องกลับไปที่ตระกูลลั่วแล้ว และมันก็จะเป็นเวลาที่เราจะจัดการหนี้แค้นทั้งหมดที่เราประสบเจอ เป็นยังไงบ้างครับ มีข่าวคราวเรื่องท่านลุง12บ้างไหม พ่อของเจ้าได้หายตัวไปครึ่งปีแล้ว ข้าคิดว่าเขา ตลอด6 เดือนที่ผ่านมา ไม่มีข่าวเกี่ยวกับเขาเลย บางที ท่านพ่ออาจจะตายไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่เจอศพ อย่างน้อยก็ยังมีหวังอยู่ ลุง12แข็งแกร่งจะตาย พี่ไม่ต้องกังวลมากไปหรอก ก็นะ ตอนนี้ภารกิจสุดท้ายที่พวกเราได้รับคือ การฆ่าสัตว์อสูรขั้น8ระดับต้น หมูสวาน เราไปทำกันเถอะ หลังจากรอมา1 วัน ในที่สุดพวกมันก็ออกจากแคมป์สักที ในตอนนี้มีหลายอย่างมากๆที่เราต้องจัดการ อย่างแรกคือลั่วหยาน เราฆ่าพ่อของเขาไป แน่นอนว่าถ้ารู้ว่าความจริงนั้น เขาต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่ ระวังตัวกันไว้ด้วย ข้างหน้านี้เป็นรังของตัวตุ่นกระหายเลือด พี่หยานอีกนานไหม กว่าพวกเราจะถึงตัวของหนูสวาน คาดว่าคงอีกประมาณสัก10 วันได้ อยากให้มันรีบๆจบก่อนกลับบ้านจัง เพราะตอนนี้อยากจะนอนเฉยๆและรอวันกลับบ้านแล้ว ลั่วเฮาเป็นคนที่ประมาทเลินเล่อซะจริง ลั่วเฮาสัตว์อสูรขั้น8ไม่ได้จัดการง่ายๆนะ อย่าประมาทสิ ไม่เอานะ ผมไม่ใช่ไอ้ขยะลั่วยี่นั่นสักหน่อย ได้ยินมาว่าพี่สาวของมันลั่วปิงหยุนนั้น ล่าได้แต่ขยะไม่ได้อะไรดีๆเลย สมแล้วละนางนั่นน่ะมันกล้าดูถูกสัน เจ้า ฮะ ลั่วเฮา ระวัง โอ้ย นี่แก ทำอะไรน่ะ กะเกิด นี่มันเกิดอะไรขึ้น นั่นมัน ดาบของพ่อข้านี่ ดาบนี่มันดีจริงๆนั่นแหละ สมแล้วละที่เป็นดาบ ของลุง12ฮะ ลั่วยี่ ไม่ใช่ว่าแกถูกลุง12ฆ่าไปแล้วงั้นเหรอ ฉันอาจจะประเมินแกต่ำไป ฉันยอมรับ ฉันจะถามแกแค่คำถามเดียว ใครเป็นคนฆ่าพ่อของฉัน เป็นสายตาที่จงเกียรติจงซังมาก แต่ซันลั่วยี่นั้นไม่เคยไปทำอะไรใครก่อน มันเป็นพวกแกเองต่างหาก ที่ทุกการกระทำนั้นมันมีราคาที่ต้องจ่าย ฉันเป็นคนฆ่าหลัวเทียนเสินเอง ต่อไปก็เป็นตาของแก อย่า ฉันจะฆ่าแก เฮ้อ ช้าเกินไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทพยุทธพลิกโลก ตอนที่ 12 หาตอนที่ 14 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ